สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ค่ะ หรือการทำงานของคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวในวันนี้นะคะ เราไปดูสิว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานอย่างไร คอมพิวเตอร์นะคะจะเริ่มทำงานตั้งแต่หน่วยรับข้อมูลค่ะ หรือหน่วยรับเข้า ส่งไปยังหน่วยประมวลผลกลางค่ะ และส่งไปยังหน่วยส่งออกข้อมูลค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเรามาทำความรู้จักกับส่วนประกอบที่เป็นอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่เป็นส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ภายนอกนะคะ และอุปกรณ์ภายในตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ อุปกรณ์ภายนอกนะคะ ก็จะมีจอภาพ ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ เมาส์ คีย์บอร์ด หรือแป้นพิมพ์นั่นเองค่ะ speaker ลำโพงค่ะ แต่ลำโพงนะคะจะเป็นอุปกรณ์เสริมนำมาต่อเพื่อใช้ฟังเสียงค่ะ อาจจะไม่มีก็ได้ คอมพิวเตอร์ก็ยังสามารถทำงานได้ค่ะ ค่ะ ส่วนอุปกรณ์ภายในนะคะ ก็จะมี power supply ค่ะ เป็นแหล่งจ่ายไฟ DVD-ROM drive ค่ะ ที่อ่านและเขียนแผ่น CD Mainboard ค่ะ เป็นแผงวงจรหลักนะคะ ในเคสนะคะ ที่อยู่ในตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ CPU และพัดลม CPU ค่ะ จะอยู่ด้วยกันค่ะ และ CPU นะคะ จะเป็นคล้ายๆสมองของคอมพิวเตอร์ค่ะ เหมือนกับสมองของคนเรานั่นเองค่ะ แรมค่ะ เป็นหน่วยความเร็วและหน่วยความจำ VGA card ค่ะ การ์ดจอ เป็นการ์ดที่จะทำให้เราเห็นภาพนะคะ ต่อไปค่ะ Sound Card Sound Card ก็คือจะเป็นการ์ดเสียงค่ะ ที่ทำให้เราได้ยินเสียง Hard Disk ค่ะ ก็จะเป็นหน่วยบันทึกข้อมูลค่ะ หรือเป็นพื้นที่จัดเก็บข้อมูลภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ Reader All in One External ค่ะ ก็จะเป็นที่เสียบการ์ดและ Memory ต่างๆนะคะ จะมีพอร์ตต่างๆให้เราเสียบต่อได้นะคะ ค่ะ อุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ที่อยู่ภายในและอุปกรณ์ที่อยู่ภายนอกนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าในการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ จะเหมือนกับมนุษย์เรา มนุษย์เรานะคะ จะเริ่มทำงานด้วย 5 ประสาทสัมผัสนะคะ ค่ะ ลิ้นของเราที่อยู่ในปากนะคะ ก็จะใช้รับรสชาติใช่ไหมคะ หูได้ยิน ตามองเห็น จมูกได้กลิ่น และมือ หรือส่วนต่างๆของร่างกายก็จะใช้สัมผัสใช่ไหมคะ เมื่อประสาทสัมผัสของเราทำงานค่ะ ก็จะส่งผลไปยังสมองของคนเรา เพื่อทำการคิดวิเคราะห์ แยกแยะสิ่งต่างๆนะคะ แล้วส่งออกไปยังการแสดงออกด้วยอารมณ์ การพูด การปฏิบัติ และความรู้สึกค่ะ นี่คือการทำงานของคนเรานะคะ จะคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์ค่ะ ซึ่งในการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะนักเรียน การทำงานของคอมพิวเตอร์จะเริ่มจากรับข้อมูลเข้ามาค่ะ จากนั้นจะส่งไปยังหน่วยประมวลผลกลางหรือ CPU นั่นเองค่ะ แต่ในการรับข้อมูลนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างค่ะ อาจจะรับข้อมูลมาด้วยแป้นพิมพ์และเมาส์ รับมาอย่างไร แป้นพิมพ์ใช้พิมพ์ใช่ไหมคะ คือการพิมพ์เข้าไปค่ะ และเมาส์ใช้คลิกค่ะ เมื่อมีการรับข้อมูลส่งไปยังหน่วยประมวลผลกลาง นั่นก็คือ CPU นั่นเองค่ะ ซึ่ง CPU นะคะจะอยู่ในเคสที่เป็นตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วส่งผลออกมายังหน่วยส่งออกค่ะ อาจจะแสดงภาพออกมา หรือออกมาทางเสียงค่ะ เมื่อเราต่อลำโพงใช่ไหมคะ นี่คือการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ หลักๆจะมีอยู่ 3 ขั้นตอนค่ะ แต่อาจจะมีเพิ่มเข้ามานะคะ เช่น ในหน่วยประมวลผลกลางอาจจะมีการจดจำค่ะ ที่เราเรียกว่าหน่วยความจำหลักและหน่วยความจำรองค่ะ หน่วยความจำหลักนะคะ จะทำหน้าที่จำในระหว่างที่เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ และหน่วยความจำรองนะคะ เมื่อมีการใส่ข้อมูลเข้าไป เราอาจจะมีการบันทึกข้อมูลนะคะ เมื่อส่งออกข้อมูลแล้วอาจจะมีการบันทึกข้อมูลจัดเก็บไว้ เลยเรียกว่าหน่วยความจำนะคะ จะเสริมเข้ามาค่ะ เหมือนกับมนุษย์เรานะคะ 5 ประสาทสัมผัสทำงาน สมองทำงานอาจจะจดจำไปด้วยใช่ไหมคะ ถึงจะส่งผลไปยังหน่วยส่งออกนั่นเองค่ะ ค่ะ คุณครูบอกแล้วนะคะว่า ในการทำงานของคอมพิวเตอร์และมนุษย์เราจะทำงานคล้ายๆกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะว่า อุปกรณ์ในหน่วยรับข้อมูลมีอะไรบ้าง คุณครูก็จะมีอุปกรณ์เสริมที่เพิ่มเข้ามานะคะให้นักเรียนอุปกรณ์ในหน่วยรับข้อมูลนะคะ ก็จะมีคีย์บอร์ดค่ะ เมาส์ เครื่องสแกนเนอร์นะคะ เครื่องสแกนเนอร์จะอยู่กับเครื่องพิมพ์ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเครื่องสแกนเนอร์แยก ที่ทำหน้าที่สแกนรูปภาพบนกระดาษนะคะ เข้าไปเก็บจัดเก็บเป็นไฟล์ บันทึกจัดเก็บในเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ ไมโครโฟนค่ะ ก็จะมีการรับข้อมูลด้วยการบันทึกเสียงเข้าไปนะคะ กล้องเว็บแคมนะคะ ก็จะรับข้อมูลรูปภาพเข้าไปเก็บในเครื่องคอมพิวเตอร์ในบางเครื่องที่ไม่มีกล้องนะคะ ค่ะ เพราะว่าเครื่องคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะ บางเครื่องนะคะ ไม่ได้มีกล้องมาให้ค่ะ แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์แบบโน้ตบุ๊กนะคะ จะมีกล้องให้เราอยู่แล้ว แป้นสัมผัสนะคะ จะอยู่ในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก อันนี้ก็คือหน่วยรับข้อมูลเช่นกันค่ะ เมื่อมีอุปกรณ์รับข้อมูลแล้วนะคะ อุปกรณ์ต่อไปค่ะ จะเป็นอุปกรณ์ในหน่วยประมวลผลกลางค่ะ หน่วยประมวลผลกลางนั่นก็คือ CPU นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใด ยี่ห้อใดนะคะ ค่ะ CPU ก็จะทำหน้าที่ประมวลผลนั่นเองค่ะ หรือคล้ายกับการทำงานของมนุษย์นั่นคือกระบวนการคิดค่ะ คิดวิเคราะห์ออกมานะคะ นี่คือการทำงานของการประมวลผลค่ะ อุปกรณ์ในหน่วยความจำค่ะ อันนี้คุณครูบอกว่าอาจจะเสริมเข้ามานะคะ เพราะว่าเมื่อมีการประมวลผลแล้วอาจจะมีการจัดเก็บบันทึกจัดเก็บไว้ค่ะ ค่ะ หน่วยความจำก็จะมีหน่วยความจำหลักและหน่วยความจำรองใช่ไหมคะ ค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ เช่น ฮาร์ดดิสก์นะคะ แรม แฟลชไดรฟ์ค่ะ memory card ต่างๆนะคะ แผ่นดิสก์ แผ่นซีดีค่ะ อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะ ณ ปัจจุบันนักเรียนก็จะเห็นบ้างนะคะ แต่บางชนิดนะคะ ปัจจุบันจะไม่มีให้เห็นแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้มานานแล้วค่ะ แต่ณปัจจุบันแฟลชไดรฟ์เรายังเจอกันอยู่ใช่ไหมคะ ฮาร์ดดิสก์ก็ยัง จัดเก็บอยู่ใน เป็นอุปกรณ์ภายในของเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ ต่อไปนะคะ ค่ะ หน่วยสุดท้ายนั่นก็คืออุปกรณ์ที่อยู่ในหน่วยส่งออกก็จะมีลำโพง จอภาพ และเครื่องพิมพ์ค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ 3 ชิ้นสุดท้ายนะคะ จะทำหน้าที่นำข้อมูลออกมาให้เราเห็นค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การทำงานของคอมพิวเตอร์ค่ะ เริ่มต้นจากรับข้อมูล ส่งไปยังหน่วยประมวลผลกลางนะคะ และ ส่งมายังหน่วยส่งออกนะคะ ในการทำงานของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เนี่ย จะไม่เหมือนคนเราหนึ่งอย่างค่ะ คือไม่สามารถทำงานด้วยตัวเองได้ แต่ถ้าเป็นมนุษย์เรานะคะ มนุษย์เราเนี่ยมี 5 ประสาทสัมผัสค่ะ สมอง คิดวิเคราะห์ และแสดงออกเองได้ แต่คอมพิวเตอร์นะคะ จะไม่สามารถทำงานเองได้นะคะ เพราะว่า คอมพิวเตอร์ต้องการให้คนเรา เขียนโปรแกรมเพื่อเป็นตัวสั่งการค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนนึกถึงนะคะ สิ่งที่ต้องการให้คอมพิวเตอร์ทำงาน เราเนี่ยจะกำหนดออกมาเป็นขั้นตอนการทำงานค่ะ ส่วนขั้นตอนที่2นะคะ จะเปลี่ยนจากขั้นตอนการทำงานให้เป็นภาษาที่คอมพิวเตอร์เข้าใจ ซึ่งเรียกว่าการเขียนโปรแกรมค่ะ ในการลำดับการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ เราจะทำการออกแบบขั้นตอนเอาไว้ เหมือนกับมนุษย์ค่ะ มนุษย์มีการออกแบบหรือวางแผนงานไว้นะคะ ก็จะทำตามลำดับแผนงานเราจนสำเร็จค่ะ ส่วนคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะต้องมีการออกแบบขั้นตอนหรือคำสั่ง เป็นภาษาที่คอมพิวเตอร์เข้าใจนะคะ แล้วก็นำ ชุดการเขียนการออกแบบนี้ไปใส่ให้กับคอมพิวเตอร์ค่ะ คอมพิวเตอร์ก็จะทำงานตามที่เราออกแบบไว้ค่ะ ซึ่งเราเรียกว่าการเขียนโปรแกรมค่ะ ค่ะ แล้วคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะทำงานตามขั้นตอนออกมาทำการประมวลผลและแสดงผลลัพธ์ให้เราได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะคะ ว่า ถ้าเรามีการออกแบบขั้นตอนการทำงานให้คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์จะทำงานอย่างไรค่ะ อันนี้ครูจะยกตัวอย่างนะคะว่า ถ้าเราต้องการออกแบบขั้นตอนการบวกเลขค่ะ คล้ายๆกับเครื่องคิดเลขนะคะ เราจะให้คอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานเหมือนเครื่องคิดเลข โดยบวกเลขจำนวน 2 จำนวนค่ะ อันดับแรกนะคะ เราเนี่ยจะใช้อุปกรณ์แป้นพิมพ์นะคะทำการ รับข้อมูลให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ เราก็จะมีการสร้างตัวแปรขึ้นมา 3 ตัวนะคะ ตัวแปรที่ 1 เก็บข้อมูลที่ 1 ค่ะ ตัวแปรที่ 2 เก็บข้อมูลที่ 2 ค่ะ และตัวแปรสุดท้ายจะเป็นตัวแปรที่แสดงค่าของผลลัพธ์ค่ะ อันดับแรกนะคะ คุณครูอาจจะใช้แป้นพิมพ์พิมพ์จำนวนค่า 10 นะคะ เข้าไปทางแป้นพิมพ์ มาเก็บในตัวแปร x ค่ะ ตัวแปรที่ 1 นะคะ ต่อไปค่ะ ใช้แป้นพิมพ์พิมพ์ค่า 20 นะคะ เข้าไปทางแป้นพิมพ์เพื่อเก็บในตัวแปร y ค่ะ ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ คุณครูให้คอมพิวเตอร์เนี่ยทำการประมวลผลว่านำตัวแปร x และตัวแปร y บวกกันค่ะ และส่งผลไปยังตัวแปรสุดท้ายที่จะให้แสดงผลนั่นคือตัวแปร z นะคะ ค่ะ คอมพิวเตอร์ก็ทำการคำนวณค่ะ นำค่าทั้งสองมาบวกกัน และแสดงผลลัพธ์ไปยัง ตัวแปรสุดท้ายคือตัวแปร z นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคอมพิวเตอร์ก็จะแสดงผลลัพธ์ให้เราค่ะ ถ้า 10 ในตัวแปร x บวกกับ 20 ในตัวแปร y เพราะฉะนั้น การแสดงผลลัพธ์ของตัวแปร z ก็จะเท่ากับ 30 นะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณครูลองจำลองนะคะ การออกแบบขั้นตอนการบวกเลข เพื่อให้นักเรียนเข้าใจว่าคอมพิวเตอร์จะเริ่มจากการรับข้อมูลเข้ามาค่ะ รับข้อมูลทำการประมวลผลและแสดงผลลัพธ์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการออกแบบขั้นตอนการบวกเลขนะคะ ค่ะ สรุปความเข้าใจนะคะ ในการทำงานของคอมพิวเตอร์ค่ะ คอมพิวเตอร์จะเริ่มจากรับข้อมูลเหมือนคนเรานะคะ ส่งไปยังหน่วยประมวลผลค่ะ อาจจะมีหน่วยความจำเพิ่มเข้ามาค่ะ และส่งไปยังหน่วยส่งออกนะคะจำง่ายๆค่ะ รับ ประมวลผล แสดงผลค่ะ อันนี้คือหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ค่ะ ค่ะ ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ ย้อนดูคลิปวิดีโอคุณครูได้นะคะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะคะ เรามาเจอกันในเรื่องต่อไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ